เย่ อยู่กับเซิร์ฟ
เย้
Family ไอ้เหี้ยอะไรวะ ชื่อเซิร์ฟอะไรวะ
โอ้ Family City
Family City
หรือแอปนี้นะ
เป็นเซิร์ฟของผมเอง
เซิร์ฟแค่
แล้วก็ ผองเพื่อน ไอ้เหี้ยโคตร fake เลย
คิดมาก
ไปดู spawn ดีกว่านี่ไปดูก่อนนี่จุดเกิดเกิดตรงนี้เข้ามาก็จะ
ไป
เกิดที่ซอกรูขี้นี่ นี่กด Tab ดูมีคนเล่นด้วยเนี่ย โอ้โห เป็นไงอยากอวด นี่เกิดมา
นี่ไง
แล้วก็เกิดมาทำไม
มี Discord ได้เข้าด้วยนะเนี่ย
นี่มี ไอ้นี่เอาโพจากไอ้ตัวนี้ ใครเข้ามาก็อย่าลืมคุยกับตัวนี้ด้วยมันมีคนเข้ามาเว้ย แล้วก็เราก็พิมพ์มาบอกว่า พี่ครับ มีเทอมนี้มีแจกโพไหม ไอ้เหี้ยเอาตัวนี้นี่พนักงานต้อนรับนี่
บางคนก็ไปถามนะแต่เข้าไปเล่นเลยแล้วก็ไม่มีโพยโดนทุบบ้าน
ก็เข้าไปเล่นเลย แล้วก็ไม่มีโพลแล้วก็เราก็มาบ่น <laughs> โดนทุบบ้าน protect บ้านไว้ เอาเหี้ยนี่ทุบบล็อกนี้ทำไมเนี่ย นี่ ส่วนตัวนี้พนักงาน เอ้ย นักพัฒนาสังคมเอาไว้ ทำ quest นะ เอาแบบเอาเนี่ย เอาปฏิสัมพันธ์ไปคุยกับคนในเมือง ไปส่องเมืองดีกว่า เดินส่องเมืองบ้างดีกว่า
ไหนไปไปมีแต่ตึก
เนี่ยมีโอ้โห มีคนเต็มเลย นี่พูดเล่นจริงปะเนี่ย เนี่ย ไอเนี่ย มันกระโดดไปนู่นแล้วน่ะ ไอเสื้อดำน่ะ เนี่ย เอาไว้ทำ quest นะ ใครอยากทำ quest ก็มาคุยกับไอตัวพวกนี้ เดี๋ยวจะมีอีกเต็มเลย quest ไปดูจุด warp กันดีกว่า จุด warp มีอะไรบ้าง
ไป
นี่ warp zone
หรือว่าโดน
ใครมาก็เข้าประตู
ไป
warp ไปเลย ไม่ต้องกลัวจมน้ำตาย ไม่ตาย นี่ก่อน warp ขอไอ้นี่เล่นไอ้เหี้ยนี่ก่อน
เล่นอีกแล้ว
ไอ้เหี้ย เราต้องขึ้นมาแบบวิ่งด้วยนะ
ไปจะไปเล่นทุกสิ่ง
ต้องวิ่งขึ้นมาด้วยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยไม่เขินเหมือนปลากระเบนเลยสัตว์เลย ดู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 
อย่างรวดเร็ว
โอ้ เนี่ยมันจะมี
อาชีพเอาไป
ที่ warp เยอะๆเช่นเนี่ย เอาชีวิตรอดใช่ไหมใครอยากจะเล่นเอาชีวิตรอดก็เข้าไปเล่นซะ
อ่า
แล้วก็มีอาชีพฝั่งนู้นเป็น shop เข้าอาชีพก่อนเลย
อ่า
ถ้าไม่อยากจนก็เนี่ยมาเลือกอาชีพเนี่ยนี่ผู้จัดสรรอาชีพเขา
ต้องหางานทำนะถึงจะมีเงิน
ใช่คุยกับไอ้นี่เนี่ยเห็นไหมมันก็จะมีอาชีพเยอะแยะนะ คลิกขวาเพื่อเลือกอาชีพได้เลย อยากดูรายละเอียดคลิกซ้ายเอานะ
รู้
ไปไหนอีกดี ไปไอ้นี่ไปดู shop ไหม
เอาไปชอบก่อน
ไปดู shop นี่ไง มีพ่อค้าวิลสันนะเข้ามาคุยกับพ่อค้าวิลสันมาได้ หรือใครขี้เกียจเดินเข้ามาคุยกับพ่อค้าวิลสันเพื่อซื้อขายของก็พิมพ์ทับ shop ก็ได้ พ่อค้าวิลสันก็จะ <laughs> ขึ้นร้านค้าให้
เอาโพถึงที่
ไอ้เหี้ยพ่อค้าแม่งโอ้โหเหี้ยเดลิเวอรี่สัตว์
เออ
นี่ อันนี้ก็ไว้แลก quest นะ เนี่ยสูตรอะไรนะสตูกระต่ายเกรดเอ
แลกของของ ต่าง
เนี่ยแม่งมีเกรดด้วย อันนี้ก็ไอ้ที่เราขี้เกียจเข้าประตู warp แล้วเราเดินไปไอ้นี่ดีกว่า จุด quest ดีกว่า
ๆ ไปโรงแรมดีกว่าปะ
เนี่ยไปโรงแรม 9999 ดาวเนี่ย มันจะมี
ทำไมต้อง 999ดาวเลยเนี่ย
ไอ้นี่นะ คือมันจะมีที่ทำ quest นะ แล้วมันจะชื่อ มันก็คือโรงแรม 9999 ดาวเฮียแม่งดีจัดเลย นี่ไงป้ายบอกโรงแรมอยู่ฝั่งนี้ จริงใน warp zone ก็มีนะ เป็นจุดเขียวๆอ่ะ ไอ้โรงแรม 9999 ดาว ที่มี94ตัวพูดลำบากจังเลย มาทำ quest ได้ อันนี้เป็น quest ปกติ quest ในเรื่องไม่มีอะไรหรอกอันนี้เป็นลิฟต์นะกดปุ่มเพื่อเด้งขึ้นไปไม่เกี่ยวเฮีย
แอปเลย
<laughs>
บ้าบอ
ดูอย่างหรูเลยขึ้นไปต้องไต่น้ำขึ้นไปนี่เราก็ทำมาแล้วเราก็ไต่น้ำขึ้นไปชั้น2มีอะไร
ไป
ชั้น2ก็
อ่ะ
ชั้น2นี่มีอะไรกูยังไม่แน่ใจเลยว่าชั้น2นี่คืออะไรเป็นเหมือน quest อีกหย่อมหนึ่งใช่ไหม
ใช่
เชฟเนียน
เป็น quest เหมือนกัน
ใช่เฟี้ยวว่ะพนักงานเสิร์ฟแม่งเดินวิ่งว่อนเลยเนี่ยกูไปหา skin มาใส่ให้พนักงานต้อนรับอีกคนหนึ่งได้เลย
เออก็ว่าอยู่
เออมัน <laughs> ค่อยดูต่างกันหน่อย M นี่ไม่ใช่แมคโดนัลล์นะ M นี่เนี่ยดูอ่านด้วยเนี่ยมาม่าฟู้ด
มาม่าฟูด
ว้าวกูยังชอบลิฟต์น้ำนี่เลย
อ่า
อันนี้เป็น quest รายวันนะ
นี่เป็นชั้นอะไร
เสียจิวเขาทำไว้เสียจิวเนี่ยเสียจิวเสื้อดำเนี่ยนะนี่เขาเป็นคนทำไว้
อ่า
quest รายวัน
นี่
นะนี่ก็เป็น quest ตีมอนขุดทองขุดเหมือง อ่านหนังสือไม่ใช่อ่านหนังสือดิมันคืออะไรวะไอ้ quest หนังสือเนี่ย
ขับหนังสืออ่า
เด็ดเคประมาณนี้ชั้นบนมีอะไรอีกวะ
ชั้นกาชาแล้ว
<laughs> ชั้นบนนี่เป็นชั้นที
แน่นอน่
ระยำที่สุดนะนี่คือชั้นที่ ทุกคนจะต้องมาเสียเงินกับตรงนี้กูว่ามี40,000นะกูโดนไปเฮียเหลือ20,000เลยเหมือนเหลือ19,000อ่ะ
อันไหนเปิดเทอรอบนึงดิเปิดรอบนึง
ไอเนี่ย สุ่มเงิน เอาจริงเหรอเอา pickaxe แล้วกัน
เฮ้ยสักหน่อยดีสักหน่อยสักหน่อย
ไอสัตว์เอ้ย500เอง1 2 3 วับ
เดี๋ยวบอกเออไหนจัดดิ
อ้าวเฮียคลิกขวาที่กระดิ่ง
โอ้ใครไปคลิกที่ป้ายเฉย
เดี๋ยว1 2 3ปั๊บ โอ้เราจะได้อะไร ถ่านโง่ๆกูได้ถ่านโง่ๆมาเต็มเลยเจ็ดเค
โอ้โห เกลือ นั่นแหละบอกว่าเกลือแน่นอน
สุดยอดว่ะชั้นบนนี่มีอะไรอีกปะ
ไปอีกป้า
แว่
ไปสิ
เอาเฮียตันออกไปไม่ได้
เอานี้ยังไม่ทำยังไม่ทำชั้นห้ามีอยู่
แล้วชั้นบนอีกอะมีปะ ชั้น5คืออะไรอะ ห้องนักประเมิน
ก็เป็นห้อง quest เหมือนกัน
เออห้องนี้กูยังไม่เคยมาเลยกูไม่รู้เลยไอ้มูมูนี่มันเชี่ยหลอนว่ะมันไม่มีหน้าวะ นี่หลอนว่ะไม่เป็นไรเฮียมันเป็นผีประจำเซิร์ฟชั้นบนมีอะไรอีกปะมองประเมินด้วยตาเปล่า
ชั้นบนเหรอวันนี้ยังไม่มีชั้นหกไม่มี
มีไหมยังไม่มีใช่ไหมยังไม่มีไปก่อนดีกว่า
อ่าแต่ชั้นเจ็ดมีนะตัวหนึ่ง
จริงเหรอชั้น7มีตัวอะไรยังไม่รู้เลยไปดูชั้น7ดิเฮ้ย
เออ
อ๋อ ไอแสงนี้ <laughs> ที่วันนั้นมันล่วงไปอยู่ไอชั้น2อะนะ
ไปกินข้าวไง
มันหิวข้าวไงเห็นไหม
เอ
NPC มันมีชีวิตเอ้ยลองไปแบบ
อ
Survival ไงทำ spawn แล้วลอง warp ไป Survival ดีกว่า
เอากลับไปอีกที
เออกลับไปอีกทีนะกลับไปกลับมาไม่ได้ทำ
ออกมาเดินเล่น
นี่ เอาหัวกระจกแม่งเท่นะ
เอาไป เดี๋ยววะ
เฟี้ยว
ทำ quest ได้นะเนี่ยรู้เปล่า
รู้ดิกูเป็นคนทำเองไงไอสัตว์
เออ
เอาชีวิตรอดไววิ่งไปวุบ
ไป
เราก็จะมาโผล่ที่กลางน้ำอย่างนี้ โอ้โหใส่ shader แล้วสวยว่ะ นอกจากสวยยังกระตุกด้วย ครับไป เอาเฮียอ๋อ warp
นะมาตรงนี้ก็
อุ้ยเฮียวัวเต็มเลย
ไปกันแล้ว
อ๋อ ตรงนี้มันเป็นสุ่ม warp เราก็จะไม่เจอกันเพราะว่า เราก็จะต่างคนต่าง <laughs> กระจัดกระจายอะไรเงี้ย งั้นทับ home ดีกว่า เรากลับไปดูบ้านเราดีกว่า วับ
ไหนไปบ้านที่เราทำไว้
นี่คือบ้านของผมนะ ที่ผมภูมิใจนำเสนอ ผมจะหันไปดูหนึ่งสองสามแห่เฮียบ้านดินโคตร โอ้ยแม่งมืดแล้วว่ะเอ้ยมึงไปนอนดิกูจะโชว์ว่าเซิร์ฟกูสามารถ
สวย
skip เวลาได้ เสียจิวเขาทำไว้
อ่า ไหนอีกคนหนึ่งอ่ะต้องนอนอีกคนหนึ่งอ่ะ
นี่ฮะ ต้องนอนอีกคนหนึ่งมันเป็น 20%ป่ะจิว
ใช่ 20%
เป็น 20%ก็คือถ้ามี 10 คนก็นอน 2 คนนะ นี่มี 10 คนพอดีแน่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 คนพอดีจริงด้วยเฮ้ยแม่งแม่นว่ะ แล้วถ้าเป็น 11 ถ้าเป็น
เก่ง
11 คนต้องนอนกี่คนวะ เรียบร้อยเห็นไหมมันก็จะ
ก็สองคนเท่าเดิม
skip เวลาไปอย่างงี้ ไปดูบ้านไอ้เนี่ยไปบ้านไอ้เติร์ดไอ้เติร์ดแต่ว่ามันเป็นบ้านแบบอยู่เล่นๆสร้างเล่นๆนะมันมีบ้านจริงอยู่อะ
เอาไปดูบ้านนายกันไป
นี่ไงมีป้ายอยู่อะ
จริงนี่แบบโหฟาร์มนรกเลย
นี่บ้าน 000เติร์ดไม่เว้นวรรคด้วยนะ นี่บ้านมีของอะไรในกล่อง
ผมบอกบ้านคนอื่นเขาเนี่ยเปิดประตูได้ด้วยเหรอ
ก็กูเป็นแอดมินไหนซัด
ปกติต้องติดโพนะ
ไอ้บอยมันเป็นแอดมินที่ไม่มี OP <laughs> เป็นนักทดสอบเซิร์ฟเวอร์
โอ้เศร้า เป็นการทดสอบ
ออกมา
บ้านดูดี
ดูบ้าน ไปดูบ้านไอ้นาดีกว่า
ไป
บ้านไอ้นานี่เป็นบ้านที่มีสองหลังนะ
เรียทีฟสุด
เฮ้ยกูเพิ่งรู้ว่าน้ำมันใส่ไปในซอกกระจกได้ด้วย
ก็รวยแล้วมั้ง แล้วเป็นไงมาบวกกับตรงนี้แล้วสวยไหม
<laughs> ก็ดูอัปลักษณ์ดีอะ
<laughs>
ไหนไปดู
ขำแห้งเลย
ไอ้เหี้ยไปดูในบ้านดีกว่า อันนี้กระจกนี่มันเอาไว้ทำอะไรวะ
ไม่รู้เขา
อ่ะอุ้ยเอ้า
อ้าว กูถูกไปแล้ว อ้าว
เร็วมาก เคยนามัน add ไอ้นี่ไง มัน add ไอ้วอยไว้ใน protect ไง มันก็เลยไอ้วอยมันก็เลยทุบได้นะ เดี๋ยวคนแม่งคิดว่าไอ้วอยไม่มี OP กลั่นแกล้งชาวบ้านไม่ใช่
ไม่มีไม่มีไม่มี
มันไม่มี OP แต่มันก็กลั่นแกล้งชาวบ้านอยู่ดี
อะไรเนี่ยคิดไปเองหรือเปล่า
นี่กล่อง เฮ้ยมันมีเพชรตั้ง24ก้อนขโมยเลยไม่ใช่
เอาคอมพิวเตอร์ไประเบิดบ้านอ่ะ
เออเฮีย
ตอนไหนตอนไหนอย่า
<laughs> มึงเอา creeper ไประเบิดบ้านใครอะ
เจ้าของมา
ตอนไหนไม่มี
ตอนแรกเขาไม่รู้หรอกพอปล่อยคลิปไอ้เฮียรู้กันหมดเลย
เออภาพ
เออมันก็อย่าบอกนี้
ไปดูบ้านคนนี้ดีกว่า
โดนจับได้หมด
บ้านคนนี้เคยทำให้เซิร์ฟชิบหายมาแล้วประมาณ20นาทีอะ <laughs> เฮ้ยมีตู้ปลาด้วยกูเพิ่งเห็นนะเนี่ย
หรืออาจจะนานกว่านั้นก็ได้ เนี่ยดูดีปะ
มึงลองเจาะรูดิ
เฮ้ยเจาะไม่ได้
<laughs>
ไม่ได้แอปโพไว้เนี่ยนะ
ไม่ได้ add โพไว้ หินแร่สีพืช เซิร์ฟนี้มีresource pack ประจำเซิร์ฟเป็นแบบอันนี้นะกันเขาเรียกอะไรอะ กันสละลอยนะ ทุกคนก็จะเลิกรำคาญกับสละลอยสักที อันนี้ต้องกระโดดเองเหรอ ไม่เป็นบันไดด้วยนะ
อ่า
แต่ก็สวยนะเป็นแบบนี้ก็สวยนะ
แน่นอน
กระโดดแต่สวยดี เป็นสระน้ำว่ะ
นะ
เอาไว้ตกปลาปะเนี่ย
อาจจะได้แค่ว่ายน้ำกัน
จะไปวางโพไว้ตรงนี้ล่ะลูก น่าจะฝังไว้ในบล็อกนะนี่ยังไม่มีอะไรนี่เป็นน้ำกำแพงน้ำเหรออ้าวเฮียแอดมินแม่งจมน้ำตายเลย ไปหาบ้านชาวบ้านเขาดีกว่ามีบ้านใครอีกอยู่ใกล้ๆนะไปบ้านไอ้นี่ดีกว่าบ้านใหญ่เนี่ยบ้านใหญ่เติร์ดอะ
ไม่เติร์ดอ๋อไป Nether เลย เฮ้ยใครอ่ะ
ใครอะไรวะใครไหน
เฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ย
ป๊อปปี้เหรอ
เฮ้ยกูปี้วู้เฮีย ย่อ
ย่อย่อย่อ
เป็นการทักทายของ Family City นะเนี่ยไปบ้านไอ้นี่ดีกว่าบ้านไอ้เติร์ดดีกว่าบ้านใหญ่อะบ้านไอ้เติร์ดมีสองหลังนะบ้านเล็กๆนี่เอาไว้เบาๆเอาไว้แบบเอาไว้แก้เหงานะบ้าน
ไป เขาแค่อยากไปอยู่ด้วยเฉย
ใช่ในบ้านใหญ่อยู่นี่
แต่บ้านทำกินเขานี่บ้านใหญ่มาก
หาบ้านใหญ่ดีกว่า ใช่ นี่ไงนรกตรงนี้แหลกตรงนี้อาจจะแหลกนะเพราะว่า
ไป
มันมี ไบโอมนี้มัน อยาก <laughs> ให้มันหมดไปจาก Minecraft สักทีเนี่ย
น่าจะปิดฝุ่นได้นะใช่ไหม
เฮ้ยไอตัวนู้น เราต้องผ่านปะไม่ต้องผ่านใช่ไหม
นี่มาตรงนี้มาตรงนี้ รู้ป่ะจะใครทำทางให้เนี่ย
มึงเหรอ
น้องเติร์ดนะ
เฮ้ย
เติร์ดนี่แหละทำทางเองเลย
เติร์ด จริงเหรอวะ
เออ
เจ๋งว่ะอ้าวเฮียค้างออก
นี่
ปึ๊บ
ตามมาเนี่ยบ้านเขาเลย
เจ็ดเค
บ้านเติร์ด
เข้าแบบเป็นการเดินทางผ่านนรกเลยโคตรเจ๋งอะ
เรียบสุด
มึงเปิดกล่องบ้านเติร์ดได้ด้วยเหรอ
ๆใช่ เติร์ดมัน add กูไง
อ๋อเหมืองแร่เหรอ โอ้ยเฮีย
แน่นอน
เชี่ยมันล่วงไปบล็อกซ้ายไม่ได้ด้วยนะเว้ยบล็อกซ้ายนี่ล่วงไปเลยนะเว้ยบล็อกขวามันมี
ไม่มีน้ำอยู่ใช่เหรอมีน้ำอยู่
อ๋อเหรอมีน้ำอยู่เหรอ
ลงได้
ข้างบนข้างซ้ายน่าจะเป็นลิฟต์น้ำนะจะได้ขึ้นไวๆ นี่เป็นมันไผ่เหรอมีทางเดินด้วยมันทำ <laughs> เขาทำมีทางเดินด้วยไม่เหมือนมึงอะมึงทำแบบไม่มีทางเดินเลย
นี่ เอ้ากูทำเพื่อไม่นี่ไงเพื่อตังไง
อยู่ใกล้ biome swamp
จะได้มีประสิทธิภาพสุด
บ้านในวอยนี่คือ protect นะจะไอป่าไผ่ที่เห็นอยู่นะคือบ้านในวอยคือ protect บ้านในวอย
ๆไอ้นี่โพใหญ่ก็มีแต่ยังไม่ได้วาง
เฮ้ยนี่ monster ร่วงลงมา เย็ดเค
อ่า
นี่แปลว่าใครๆก็ปั๊มได้เลยเนี่ย
แน่นอน
เอ้ยเหี้ย creeper ไอ้สัตว์ตกใจ
เฮ้ยไม่เป็นไรติดโพไม่ใช่เหรอไม่ระเบิด
ไอ้เหี้ย อ๋อเออว่ะ
แต่ถ้าอยู่นอกโพระเบิดนะพื้นแหว่งเลยนะ
ก็คือเซิร์ฟเนี้
ต้องระวังไว้ด้วยนะ
ยตายของตก creeper ระเบิดพื้นแหว่งไอ้เหี้ย
เออ
เฮ้ยตัวนี้มีบ้าน
เรียวๆไงของจริง อ๋อตรงนี้บ้านเพื่อนบ้านเพื่อนเติร์ด
บ้านใครอ่ะ เค สองบ้านชาวบ้านเขานะ
ชื่อนี่มาจิโกะมาจิโกะ
มาจิโกะป๊อกกี้อ่ะ
<laughs> ไม่ใช่แล้ว
เอาเฮียปิดประตูใส่หน้ากูแอดมินตัวกูละนี่โอ้เอ้ยเขาแยกอย่างนี้เลยว่ะเจ๋งว่ะ
เยอะจัดอ่ะ
ไม่แยกเป็นชิ้นๆเลยนะกล่องนี้สำหรับเพชรกล่องนี้สำหรับเหล็กอ่ะ เนี่ยการส่องบ้านชาวบ้านเขานี่มันสุดยอดจริง
เออเราก็อยากดู
ฝั่งนี้มีอะไรอ่ะ
ความครีเอทีฟของลูกบ้านเนี่ยลูกเซิร์ฟ
ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่มีอะไร ฟาร์มลอยฟ้านี่
สุดๆจริง
<laughs> สุดๆจริงๆก็เอ้ยเฮียกูเห็นแอดมินเซิร์ฟโดน <laughs> กูเห็นแอดมินเซิร์ฟโดนเฮียโดน
ๆโดน Enderman ตีอ่ะ
Enderman ตี Enderman
เอาดูดู
Enderman ถือ gravel ด้วยเฮีย
มีมองหน้ามีมองหน้า
กูว่าแอดมินเซิร์ฟแม่งต้อง buff เฮียอะไรแน่เลยมันแม่งไม่ตายทีไหนนะ
โชว์เหนือโชว์
เฮีย
เอออุ้ยดูดิ
ว่าเฮียโอ้โหแม่งอย่างโกงอะอย่างโป๊อะเฮียกู
ทีเดียวตาย วันพันแมนปะเนี่ย
ฟ้องแบนแน่สัตว์กูแจ้งแบนแน่มาดูบ้านไอ้นี่กุปปี้ไหม
ไซตามะปะเนี่ย มากุปปี้อ่ะเพิ่งสุ่มอ่ะ
นี่ไงบ้านกุปปี้
ย่างย่าง
เห็นแล้วนี่บ้านกุปปี้ใหญ่โตมโหฬารมาก
เนี่ยใหญ่ไหม โอ้โพเขาเข้าโพใหญ่แล้วนี่หว่า
จริงเหรอ
ระยะถึงนี่เลยเนี่ย
โพกี่บล็อกเนี่ยคิดว่า30คูณ 30หรือ 6 6 4แล้วฮะ
โพใหญ่แล้ว จะหกน่าจะ6-4แน่นอนขนาดนี้
เอ้ยเจ๋งว่ะ
ตอนนี้ขึ้นมาได้ยังเนี่ย
ขึ้นมาไม่ได้
เอ้าไม่ตามมา
เฮ้ยขึ้นมาได้แล้ว อ้าวเฮียมันไอ้นี่ไว้มันอุดไว้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงไปขึ้นตรงไหนเนี่ย
ไม่รู้ทางขึ้นอยู่ไหนอะ
นี่ไงตรงดอกไม้เยอะๆอ่ะ
เดี๋ยวกูไปหาทางขึ้นด้วยตัวเองกัน
สู้เขา
ดอกไม้เยอะๆนี่ไงดอกไม้เยอะๆกุปปี้นี่ได้ไงวะแบบ
สู้เขา พี่เขาว่า set home ไง
ขึ้นอ๋อก็คือ set home ทับ home เลยฮะ
เออ
อ๋อคือเวลาจะขึ้นบ้าน set home แต่เวลาจะลงก็ลงตามซอกเขา
มันส่วนใหญ่มันลงมาตายเลยอ่ะแล้วก็ทำแบ็คเอา
<laughs> กู
<laughs> ส่วนใหญ่มันลงมาตายเลย
กูเห็นบ่อยนะเห็นกุปปี้ตายบ่อยอะบอกกูว่าแล้วทำไมตายบ่อยกุปปี้
ก็เก็บของแล้วก็เดินกลับ
house
เกือบไปที
บ้านสวยดูดีมีระดับด้วยยัดเข้นี่ข้างบนมีฟาร์มด้วย
หนีทำไว้
มึงมาขโมยไม่ได้แล้วไอ้โง่
<laughs>
ไอ้เหี้ยแปลว่ามีคนขโมย แต่บ้านเหงามากเลยมันใหญ่ใหญ่จนเหงาเลยอะมึงคิดว่าเรากระโดดตรงนี้ลงถึงน้ำไหมเฮ้ย
ไม่ถึงนะไม่ถึงนะ
กูลองนะ
ไม่ถึงไม่ถึงเชื่อดิ บอกแล้วไม่ถึง หนูไม่เชื่อกู
ไอ้เหี้ยเลเวลกูผมยังนี่ไง
มาอ๋อบ้านนี้รู้แล้วบ้านของพวกซีมักไง
เหรอ
ซีมักโลกไก่
อ๋อบ้านเศรษฐี
เออ
พี่เขาอยู่ในช่วงที่โชคดีมากเลยอะอยู่ในช่วงที่แบบ
เห็นปะ
อยู่ในช่วงที่ไอ้ปั๊มกาชา มันมีช่วงที่กาชา rate แบบ rate ไอ้นี่อะ rate เขาเรียกว่าอะไรอะ rate แบบ bug นิดหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยู่ในช่วงนั้นเขาก็เลยแบบโอ้อิ่มหนำเลยอะกาชาจนรวยเลยอะ
ถลุงเต็มที่เลย อันนี้บ้านเขาอยู่กันหลายคน
ผมบ้าน เน้นฟาร์มนะเพราะว่าเนี่ยดูข้างล่างเนี่ยข้างล่างนี่ฟาร์มแบบ โหทั้งพื้นที่เลยว่ะ
นู่นนู่นเห็นบ้านดูปะนะ
สวยว่ะไปดูดีกว่า ฝ่าวิ่งฝ่ามาเอ้ยบ้านหลังนี้สวยนะไม่มันไม่เหลี่ยมอะ
เฮ้ยบ้านนี้ ใช้ได้
ถ้ามองจากข้าง
อันนี้บ้านของใครเนี่ย
ถ้ามองจากข้างบนจะกลมปะวะ
โรบิก้า
นี่มีระบบอาชีพเออก็พูดบอกไปแล้วนี่ว่าเฮ้ย
โอ้บ้านสวยจริงบ้านสวยจริง
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
สวยมาก
เฮ้ย เฮ้ยอยากได้เลยว่ะ
โอ้โหอยากได้เลย
อยากได้เลยอ่ะ
เฮ้ยแต่มอนเยอะมากอะมอนเยอะมากไปมอนเยอะ
เออโอ้ยโอ้โห my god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  เอ้ยบ้านสวยมากๆเฮ้ยนี่ถ้าเกิดว่าแบบมีจัดแข่งประกวดบ้านนี่หลังนี้แม่งได้แน่เลยว่ะ
มอน เยอะมาก ไปดูข้างล่างปะ ลงไปดูข้างล่างก่อนไป เฮ้ยได้อยู่วะ
กูว่าหลังนี้แม่ง
อยู่ดีจริง
top five อ่ะอยู่ในห้าอันดับไม่
โอ้โห
5 4 3 2 1กันแหละดูดิ เชี่ยเจ๋งมากเลยอ่ะ เคยคิดไว้ตั้งนานแล้วว่าจะทำบ้านแบบบ้านใต้ดินอะไรเงี้ยแต่ไม่คิดเลยว่าทำยังไงแล้วมันจะสวยได้นี่มันทำสวยได้จริงๆนะ
เออ ไอเดียเขาล้ำมาก
แต่ว่าเหมือนเคยเห็นลักษณะนี้ใน YouTube บ่อยเหมือนกันนะที่แบบเจาะรูอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นกระจกคลุมอย่างเงี้ย
<laughs>
<laughs> อาจจะมาจาก YouTube ก็ได้เฮ้ยนี่มีปลาด้วย
ก็อาจจะ เลี้ยงปลาไว้ด้วยเหรอ
มาปลามาปล่อยด้วยเนี่ย
เออ
นี่บ้านหลังนี้ที่สุดยอดมากเลยชอบมากๆเลย ไปดีกว่าปิดคลิปดีกว่าปิดที่บ้านหลังนี้เลยไหม
เฮ้ยเหมือน เอ้ากูมาแล้วอ่ะ
ไม่ปิดข้าง
ปิด
เอา
ล่าง
บ้านตัวเองดีกว่าสวยสุด
ปิดปิดปิด ปิดบ้านตัวเองหรือปิดสปาดี
เปิดสภาก็ได้
เอาเฮียลืมทำ
<laughs> โดนโดนเด๋อเลย
<laughs> กูเด๋อเลย กูเด๋อเลย เฮ้ยไปที่ห้องแอดมินไหม
เอาไปปิดห้องแอดมินปิดห้องตัวเอง
เออมันจะ คือห้องเซิร์ฟนี้มันจะมีห้องแอดมินนะ
มันก็แยกล่างดิห้องแอดมินนะ
<laughs> งงเลยไอ้เหี้ยมีทางขึ้นหลายทางอ่ะกูขึ้นทางนี้ก็ได้
โอ้โหช้าช้า
เฮ้ยถอดชุดถอดชุดถอดชุดอยู่ห้องแอดมินต้องถอดชุด นี่คือ <laughs> ไอ้เหี้ยแยกล่าง ดู
เดินเดินตามเดินตาม
ดู <laughs> ไอ้เหี้ย what the fuck นะเนี่ยไอ้เหี้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยนี่มันอะไรกันเนี่ยคาถาแยกล่างใครที่อยากจะมาเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์
เฟี้ยวล่ะเฟี้ยวอ่ะ โอ้ยล่วงตกล่วงล่วง
Discord แล้วก็ทิ้ง IP ไว้ข้างล่างตอนนี้เป็นเซิร์ฟโคโลเต็มตัวแล้ว ไม่มี Freedom Price Freedom Price ตอนนี้ปิดแล้วนะ
อ่า
ก็คือเป็นเซิร์ฟ Family City แทนนะแล้วก็ มี Fix IP แล้วก็คือจะไม่เปลี่ยนไปเรื่อยแล้วแล้วก็จะ
แน่ใจนะ
เอ้ยแน่ใจนอกจากอาจจะมีอัพแรมก็ได้
อ๋อ
<laughs> แต่สัญญาว่าจะไม่ให้อะไรหายไป นะ
อ่า
แล้วก็นั่นแหละที่มาเล่นเซิร์ฟกูด้วยนะ
เออ
ก็ไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บๆ